สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งในรายการคิดดีสังคมดี ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ผมนพดลรัตนแสงหิรัญ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ โลกในยุคปัจจุบันนะครับ พบกับว่าจะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างนะครับ อาทิเช่นโรคโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปจนทำให้พฤติกรรมการเป็นอยู่ของผู้คนทั่วโลกต้องเปลี่ยนแปลง และในก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังเผชิญหน้ากับ การ disruptive ของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราจะในระยะอันใกล้หรืออันไกลก็แล้วแต่อาทิเช่นนะครับ ที่เราเห็นว่า ตอนนี้เราเริ่มจะมีรถไฟฟ้าเริ่มมาแทนระบบสันดาปภายในนะครับ ซึ่งมีใช้กันตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงรถส่วนตัวบุคคล ซึ่งตอนหลังเนี่ยผมเห็นว่าเริ่มเข้าไปสู่เครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักก็เริ่มจะใช้ เครื่องที่มาจากแหล่งกำเนิดของกำลังที่มาจากไฟฟ้าแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบการเงินของโลกก็เริ่มก้าวเข้าสู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราเคยใช้มานะครับ เงินกระสาบเงิน fiat money ธนบัตรต่างๆเนี่ยที่เราเคยใช้ชำระหนี้กันในสังคมเนี่ยก็ได้เริ่มลดน้อยถอยหายไปจากสังคม เราพบว่ามีการใช้ electronic money บัตรเติมเงินต่างๆ รวมไปถึง การจ่ายเงินผ่านระบบโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันกระเป๋าตังค์ที่เราได้รับมาจากทางหน่วยงานราชการที่ไทยก็เป็นหนึ่งในการนำความเปลี่ยนแปลงนี้มาใช้ในสังคม ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่และการปฏิบัติหน้าที่ในชีวิตประจำวันของพวกเรา วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์กระหยิ่ม ศานต์ตระกูลที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมอาจารย์ครับ จาก ที่เมื่อกี้ผมพูดเกริ่นนำไปเนี่ยนะครับ อาจารย์ช่วย สรุปหรือพูดภาพรวมของสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้เนี่ยให้เราเห็นภาพ ตรงกันอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับได้ครับ คืออย่างนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากพวกเรา รู้รู้ก่อนนะว่าที่จริงแล้วเป็นเรื่องของธรรมชาติ นะในธรรมชาติของเราเนี่ย มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ไม่แน่นอน
ครับผม
uncertainty นะ
ครับผม
อ่าอันนี้จากกฎทางด้านวิทยาศาสตร์นะ
ครับผม
แล้วก็จากกฎของทางด้านศาสนาพุทธนะ
ครับอาจารย์
นะคืออนิจจังไง
ครับอาจารย์
นะ คือมันไม่แน่ไม่นอน มันไม่แน่นอนไม่แน่นอนนั้นก็เกิดขึ้นจากความผันผวน
ครับ
นะคือ volatility
ครับอาจารย์
นะ แล้วก็ ความ
ซับซ้อน
อะไร
complexity
complexity ความความไอ้แบบคล้ายๆสลับซับซ้อน
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็มีเอ่อเอ่อ
ambiguity
ambiguity นะ
ความคลุมเครือ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ทั้งสามอย่างข้างหลังเนี่ยมันไปทำให้เกิด uncertainty
ครับผม
อันนี้เป็นกฎทางด้านฟิสิกส์เนี่ย
ครับผม และธรรมชาติ
นะ เอ่อเป็นธรรมชาตินะเพราะว่าทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ
ครับผม
ศาสนาพุทธนี้ก็เป็นการเรียนรู้ของเรื่องธรรมชาติ
และความเปลี่ยนแปลง
อ่าเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือคืออยู่ในนั้นหมด
ครับ
นะซึ่งมันมีอยู่มานานแล้ว
ครับ
นะและ VUCA เนี่ยก็เกิดขึ้นมานานพอพอสมควรนะผมเข้าใจว่าเป็นตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ครับ
หรือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยผมจำสลับไม่ได้นะอันนี้
ครับผม ก็ VUCA world เนี่ยมันเป็นคำเรียกของสภาวะ
เอ่อเอ่อ ของ
ของทหาร เขาเรียกสภาวะความคลุมเครือของพื้นที่นะครับ
ของหา เอ่อ
ก็ที่ V ก็คือ volatility นะครับ
เอ่อ
U คือ uncertainty นะครับ C ก็ complexity แล้วก็ A ก็คือ ambiguity ครับผม ทั้งหมดก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ยากที่จะอธิบายออกมาได้เป็นคำพูด
คือเรา ใช่ ก็ก็ถึงผมถึงบอกไงว่าเนี่ยมันทำให้เกิด uncertainty
อืม
<laughs> เกิดอนิจจัง เกิดความไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นนะซึ่งมันเกิดจากการผันผวนเกิดจาก
ครับ
complexity นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน
ครับผม ครับครับ เกี่ยวโยงเกี่ยวเชื่อมกัน
นะฮะมาเชื่อมโยงกันหมด
อืม
นะครับมีอะไรปัจจัยอะไรสักอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บมันก็ผันผวนหมดกระทบหมด
กระทบ ไปหมดอืม
นะอันนี้อันนี้ก็คือความไม่แน่ไม่นอนเนื่องจากเหตุและปัจจัย
อืม
นะนะอันนี้อันนี้มาเราเราเข้าไปถึงไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้
คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกในเบื้องต้นก่อนที่จะไปภาพรวมก็คือว่า อย่าไปได้ตื่นตระหนกตกกระจายหรือว่าไปตระหนกไปจนเกินไป
อ่า อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็น
เป็นเรื่องปกติ
โอ้ ครับผม
นะและสิ่งเหล่านี้ที่มันปกติแต่มันมาไว
อืม
นะที่บอกว่า disrupt เนี่ย
ครับอาจารย์
นะ มันมาไวเนื่องจากเทคโนโลยีการสื่อสาร
ครับ
นะฮะเทคโนโลยีในการสื่อสารเนี่ยสามารถสื่อสารไปได้อย่างทั่วถึงอย่างรวดเร็ว
ครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนื่องจากเทคโนโลยีของทางด้านทำไอ้เกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารนะ
อืม
หรือไอ้พูดง่ายๆคือคอมพิวเตอร์และระบบสื่อสารทั้งหมด
โซเชียลมีเดีย
ทั้งหมด
ครับอาจารย์
นะฮะ อันนี้คือถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราก็สามารถเตรียมพร้อมได้นะ
อืม ครับผม
พูดง่ายๆก็คือว่าสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
<laughs> สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้
ครับ
นะเราจะทำให้เราสามารถที่จะเป็นอิสระแล้วก็ไม่ถูกสิ่งเหล่านี้มาครอบงำเรานะรู้ทันรู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว เราก็จะสามารถแก้ไปแก้ไขปัญหาได้
หรือดำเนินชีวิตให้สอดคล้อง
ให้สอดคล้องนะ
ครับผม ครับ อย่างงี้แสดงว่าเบื้องต้นเนี่ยที่อาจารย์ให้มาอันดับแรกก็คือสติก่อนเลยถูกไหมครับ?
ก็ใส่ใจ
ครับผม
นะให้ความสนใจมันและตั้งใจขึ้นตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเพราะว่าคนเราในเวลาทำอะไรเนี่ยมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของเรา
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
นะเป็นการแสดงออกของเราว่าเราจะต้องแสดงออกยังไง
อืม ครับ
แต่แสดงออกอะไรทั้งหมดเนี่ยมาจากจิตใจของเรา
ครับอาจารย์
แล้วมาจากความคิดของเรา <laughs> ไม่ความรู้ความเข้าใจของเราว่าเป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหมเราถึงแสดงออกมาเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ถ้าเรารู้กระบวนการนะทางด้านของร่างกายและจิตใจคือชีวิตของเราเนี่ย
อืม
เราก็จะสามารถที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้ได้อย่างมั่นใจนะ
ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบยังไงมา
<laughs> คืออะไรเป็นอะไร เออเออเออ
เราก็ตั้งรับได้ดีอืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีความมั่นใจและปัจจุบันเนี่ยมันก็มีหลาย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 รูปแบบหรือเรียกว่าบางทีหลายๆสิ่งที่เขาจำลองไว้นะ
อืม
โมเดลอะไรเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
เราก็มีหลายๆแบบที่คนคิดออกมานะที่เราเอ่อนำมาใช้แล้วนำมาประยุกต์ใช้จะทำยังไงประยุกต์ใช้นำมาใช้ได้อย่างถูกต้องนะเพื่อให้เราอยู่รอดได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า VUCA เนี่ยมันเข้าไปในทุกวงการ
ครับ
ใช่ไหมทั้งวงการทหารที่เดิมทีที่ต้นกำเนิดมันนะแล้วก็วงการธุรกิจนะทางสังคม
ครับอาจารย์
ทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะทั้งหมดเนี่ยมันมันอยู่นั้นหมดอะนะอยู่นั้นสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเพราะพวกนี้ที่เมื่อกี้คุณนพดลพูดเนี่ยว่ามันมีผลกระทบจากไอ้ไอ้โรคระบาดจากอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ยเออเทคโนโลยีเกี่ยวกับบรรยากาศอากาศไอ้ไอ้
เทคโนโลยี ครับผม
ไอ้ climate change ของเรา
Climate change ไอ ครับผม ครับผม
นะเกิดจากความขัดแย้งนะของกลุ่มคน
ครับอาจารย์
ของกลุ่มของประเทศ
ครับอาจารย์
นะมันก็ส่งผลกระทบเหล่านี้ขึ้นมา
อื้อฮือ
อย่างยกตัวอย่างเชื้อโรคเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อาครับ
นะ มันก็ก็มีโอกาสนะคือความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมา
อืม
ได้ได้ได้หลายหลายประการนะ
ครับผม
แต่เราไปสนใจมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์มากนะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงว่าให้ตัวพวกเราเนี่ยนะให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
นะมีภูมิต้านทานที่ดีนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเราฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่ามันเป็นการทดลองอ่ะช่วงนี้
ครับอาจารย์ครับ
ใช่ไหม มันก็ทำให้เราแบบเกิดความไม่แน่นอนนะเพราะว่าคือมันไม่ชัดเจนเนี่ย
ๆ ครับ ครับ
เนี่ยมันคือไอ้ไอ้ไม่ไม่ไม่ชัดที่ ambiguity
ครับ
นะมันเกิดความไม่ชัดเจนเออแต่มันเราก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องที่ที่ต้องใช้มัน
ครับอาจารย์
เนี่ยซึ่งบางครั้งเราก็ไม่อยากจะใช้นะแต่ถ้าเกิดไม่ใช้นะมันก็ยังมี
ครับอาจารย์ มันก็จะเสียหายเยอะกว่าอีก
เออเออมันก็มันคือคือนี่เราต้องชั่งน้ำหนักเลยนะแต่จะฉีดเข็มสามเข็มสี่อะไรเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะนะ
ครับผม อ๋อครับ
ผมว่าเอ่อตอนนี้ถ้าเกิดเรามียารักษาอะไรได้อะไรเนี่ยนะผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์ครับ คือภาพรวมของโลกเราตอนนี้มันผันผวนเปลี่ยนแปลงคลุมเครืออธิบายได้ยากมาก
อืม
ทีนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของผู้นำในระดับต่างๆ ที่จะต้องมาเตรียมการรับมือแก้ไขปัญหาดูแลประชากรของตัวเองเนี่ยนะครับ
ใช่
อาจารย์คิดว่าผู้นำในระดับต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อควรมีการอ่าจะต้องประสานเปลี่ยนอ่าเพื่อรับมือความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยังไงบ้างครับ
คือไอ้ VUCA world เนี่ยนะ มันเป็นเรื่องของผู้นำใช่ไหมเป็นเป็นเป็นเรื่องเออเป็นเรื่องของผู้นำว่าผู้นำควรจะไอ้เกิด
ครับ บททดสอบที่สำคัญเลย
disrupt แบบเนี้ยนะคล้าย disruption leader อะไรเนี่ย leadership เนี่ยจะต้องเป็นยังไง นะ
อืม
เราเราก็ต้องมองดูตัวผู้นำนะผู้นำในระดับใหญ่ไปเลยนะในระดับโลกนี่นะผู้นำทางด้านสุขภาพของโลกนี่เป็นยังไง
อ๋อ
นะของการค้าโลกเป็นยังไงนะ
ครับ
ของไอ้ไอ้ climate change เป็นยังไง
ครับ
นะหรือเกี่ยวกับสหประชาชาตินะว่าไอ้การพัฒนาแบบยั่งยืน
ครับ อ๋อ
นะเขามีมีอะไรออกมาบ้างนะเราก็ต้องคอยติดตามดู นะอันไหนที่เราปฏิบัติได้ทันทีเราต้องรีบปฏิบัติตามนั้นนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งเพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยไปทำใดประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
อีกประเทศหนึ่งไม่ทำ
ครับอาจารย์
อย่าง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 โรคระบาดเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ทุกประเทศเขาทำกันหมดถ้าคุณไม่ทำเนี่ยนะ
มันก็
คุณก็มันก็ไม่หยุดอ่ะใช่มันก็อยู่ไปตลอดอ่ะ
มันก็ไม่หยุดใช่ครับ มันก็ไปพักตัวที่ประเทศนั้นแล้วก็แพร่กลับออกมาใหม่ได้
เออ เออ อืมเพราะว่าเพราะว่าไอ้เรื่องเราเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่มันยังไม่ชัดอ่ะนะ
อืม ครับอาจารย์
เออมันก็เป็น uncertainty แล้วนะมันก็แบบคล้ายๆมันมันมันไม่แน่ไม่นอนแล้วแหละ
ครับผม ครับ
ใช่ถ้าเราสามารถเอ่อทำตามผู้นำนะแล้วเราต้องมาพิจารณาอย่างรอบคอบเหมือนกัน
ครับ
ว่าอันไหนที่เพราะว่าบางทีมันยังมันมันยังไม่ชัดเจนนะเอ่ออย่างที่เมื่อกี้พูดถึงไอ้วัคซีนเนี่ยนะเราเราก็ต้องมาพิจารณาอย่างรอบคอบดูนะและที่สำคัญที่สุดก็คือต่อมาในแต่ละระดับว่าผู้นำประเทศเราเป็นยังไงนะแต่ละประเทศเนี่ยเขาเป็นยังไงนะเราก็ต้องมาดูนะให้ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศนั้นๆนะ
อ๋อครับอาจารย์
ไม่ใช่ว่าเขาทำแบบนั้นเราก็ต้องทำตามแบบเขา
ก
นะ
การแก้ไขปัญหาแบบเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาในทุกพื้นที่ทุกประชากรได้อืม
ในทุกที่ใช่ ใช่ แบบที่นายกบอกไง
ครับอาจารย์
ว่าชุดเดียวเนี่ยมันใส่กันด้วยกันไม่ได้หรอก
ทุกคนไปใส่พร้อมใส่ชุดเหมือน
<laughs> ไซส์ไซส์มันไม่เท่ากันใช่ไหมเอออย่างเนี้ยก็เราเราเราจะทำยังไงว่าเออให้การเวลาสถานที่และสังคมบุคคลต่างๆไม่เหมือนกันนะ
ครับผมอา ครับ
นะเราก็ต้องมาดูดูเรื่องเหล่านี้ให้ให้ชัดเจนนะความชัดเจนคือ ambiguity เนี่ยมันมันมันไม่ชัดเจนไงนะมันถึงมันถึงไอ้ไอ้เกิดเกิดคือ
อืม
uncertainty
ครับเมื่อเมื่อครู่อาจารย์ยกประเด็นมาอันหนึ่งผมก็สะกิดใจขึ้นมาอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าการจริงๆแล้วการรับมือต่อความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความยั่งยืนเข้าไปจับมันเพื่อให้หมายถึงว่าพัฒนาสังคมตัวบุคคลหรือโครงสร้างต่างๆเนี่ยให้มีความ
<laughs> นะ
ดำเนินการได้แบบยั่งยืนเนี่ยก็อาจจะช่วยคานความวุ่นวายสับสนตรงนี้ได้ได้หรือไม่ครับอาจารย์
ได้ได้คือคือความยั่งยืนเนี่ยคือหมายความว่าคุณจะต้องพัฒนาต่อเนื่อง
ครับอาจารย์
นะไอ้ความยั่งยืนถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณไม่ยั่งยืนอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าทุกบูโก
ครับมันมันเปลี่ยนแปลง
VUCA เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
ครับผม
อะไรก็ตามที่จะยั่งยืนคุณจะต้องมีการพัฒนามาคู่ด้วย
ครับอาจารย์
ถ้าไม่พัฒนาเนี่ยคุณจะไม่ยั่งยืน
อืมเป้าหมายเรามีไว้พอตัวปัจจัยตัวแปรเข้ามาเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราก็จะ
ใช่ไหม ใช่ มันไม่ยั่งยืน
มันก็ไม่สามารถทำต่อได้
เพราะว่าธรรมชาติเป็นอย่างนั้น
ครับอาจารย์อืม
นะ ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะเราก็ก็จะได้ทำ เราก็จะมีการเตรียมพร้อม และทำให้มันพอดีพอเหมาะเนี่ยนะสมดุลที่พูดถึงเนี่ยนะและทำให้พอประมาณให้มันพอดีพอดี
อ๋อ
นะแล้วเราต้องมีภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์ครับอันนี้คือรูปแบบว่าโลกเรามันเปลี่ยนแปลงผันผวนไปใช่ไหมครับเออมีความร่วมมือมีการพยายามหาแนวทางที่จะรับมือกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
climate change มีความร่วมมือกันในระดับสากลระดับภูมิภาคมีการรับมือเรื่องโรคระบาด
เออ
มีการรับมือเรื่องการตั้งเป้า เอส ดี จี Goal คือ Sustainable Goal Development อย่างนี้นะครับทีนี้
อืมอืม
อันนี้คือหลักของสากล
อันนี้ของ
ถ้าหลักของประเทศอย่างประเทศไทยเราเนี่ยอาจารย์คิดว่าควรจะใช้แนวคิดอย่างไรในการรับมือกับความผันผวนเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ครับ
ก็นี่ไงก็เราก็มาดูแต่ละระดับ ใช่ไหม
ครับอาจารย์
ระดับผู้นำประเทศ
ครับ
ระดับผู้นำของหน่วยงานต่างๆของประเทศ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ที่จะต้องรับผิดชอบนี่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 คือเรื่องของประเทศ
ครับอาจารย์
นะแต่ในระดับของไอ้ไอ้
ประเทศไทยอาจารย์
ชุมชนตางๆนะอันนี้ก็สำคัญ
ครับผม่อืมอืม อ๋อครับผม
ใช่ไหมชุมชนต่างๆที่ต้องมีผู้นำชุมชนที่ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องเหล่านี้
ครับอาจารย์
นะ หน้าที่สำคัญที่สุดคือ
ครับผม
ตัวเราเองนะซึ่งเราจะต้องเป็นผู้นำของครอบครัว
อ๋อ ครับ
หรือผู้นำของของตัวเราเองเนี่ย
ครับ
ถ้าตัวเราเองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจถ้าทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องเหล่านี้
ครับ
มันก็
ส่งผลกระทบ
ขึ้นไปสู่ข้างบนนะเรามองภาพใหญ่
ครับผม
นะทำอะไรก็มองภาพใหญ่
ครับผม
นะมาถึงแล้วก็ ในสุดเวลาทำก็ทำจากภาพ ภาพ
หน่วยย่อยขึ้นไป
ภาคภาคเล็กขึ้นไปเพราะว่าภาคเล็กขึ้นไปมันทำง่าย
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น
ครับอาจารย์
เรายุ่งกับตัวเราเอง
ครับผม
นะทำอย่างนี้ให้สำเร็จก่อนนะแล้วค่อยเป็นขั้นเป็นตอนออกไปมันก็ขยายผลออกไป
ครับ
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะแบบคล้ายๆเราจัดฝึกอบรมเนี่ยเราต้องจัดฝึกอบรมเพื่อที่จะให้คน ที่มาอบรมเนี่ยนะไปสอนต่อ
อืม
ถ้าถ้าเรา เราจะไปทำคนเดียวเลยจะผู้นำผู้นำคนเดียวจะมาทำเนี่ยมันทำไม่ได้
มันทำไม่สำเร็จ
แต่แต่ถ้าเกิดผู้นำมีความสามารถมีวิธีการแบบที่พูดถึงเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับ
นะก็จะทำให้สำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้นำของประเทศหรือผู้นำหน่วยงานชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย ต้องมองต้องมองออกไปแล้วขยายผลจากตัวบุคคลก่อน
ครับอาจารย์
นะ แล้วผู้นำก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างด้วย
อ๋อครับผม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของเอ่อเราจะส่งคุณค่าของแต่ละคนยังไงเนี่ยให้เกิดประโยชน์ให้ได้
ครับ กลับไปที่สังคมอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า
อาจารย์ครับ และอย่างที่อาจารย์ว่าเราจะต้องสอนเอาหลักคิดแนวคิดไปสอนเขาให้เพื่อที่ให้ไป เอ่อ สร้างกระแสสังคมที่มีความสามารถในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ อาจารย์คิดว่าอย่างพวกเราเนี่ยที่จะใช้ปฏิบัติในประเทศไทยเนี่ยควรจะใช้แนวคิดอะไรมาประยุกต์ใช้อะครับ ถึงจะเหมาะสม
แบบที่ผมบอกเนี่ยนะไอแนวคิดหรือไอกรอบความคิดหรือรูปแบบนะซึ่งเกิดจากความคิดของคน นะมาแล้วนะเราจะทำยังไงว่าเอาความคิดเหล่านั้นนะเอาเอาเอามาพิจารณาเอามาใช้ แต่ประเทศไทยนี่ได้เปรียบมาก
ครับ ยังไงครับ
นะ เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่เก้า
ครับผม
ได้ให้มรดกอันล้ำค่าเราไว้
อ
คือปืรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็เป็นรูปแบบเป็นปรัชญา
ม อืม อืม
ใช่ไหมฮะซึ่ง
ครับผม
ทุกคนเนี่ยท่องได้หมดในปัจจุบันนี้นะเท่าที่คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่องได้หมด
อืม ครับ
แต่ในเนื้อหาจริงๆเนี่ย
อืม
นะ คนไม่มาคิดอย่างละเอียด นะ
อืม
ให้ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อจะนำมาปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง
ครับอาจารย์
แล้วมาการพัฒนาขึ้นไปนะ
อืม
อันนี้อันนี้ผมผมผมคิดว่าเอาตัวเนี้ยเป็นตัวหลักนะ
อือฮึ
ซึ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นสอดคล้องกับหลักของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและหลักของธรรมชาติของชีวิตของเรา
อืมอืม อืม
นะอันนี้ถ้าเกิดเราเอาสิ่งเหล่านี้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ผิดหรอก
ครับอาจารย์
นะฮะถูกต้องเพราะว่าเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเป็นเป็นไปตามนั้นนะความถูกต้องอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเอานะมาพิจารณาดูอย่างยกตัวอย่างว่า มีความรู้คู่คุณธรรมเนี่ยนะเป็นเป็นตัวที่คิดว่าเป็นตัวเสริมแต่ที่จริงนะเป็นตัวสำคัญนะ
ยังไงครับอาจารย์
นะความรู้คู่คุณธรรมนี่หมายความว่าคุณจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ นะพร้อมกับคุณคุณว่าไอ้ความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติที่ถูกต้องนี่คืออะไรถูกต้องนี่คืออะไรคือคุณธรรม
อ๋อ
นะ
ครับผม
คุณจะทำให้มันถูกต้องทำให้มันแบบไอ้
ครับ ดีงาม
ดีงามพอดีพอเหมาะพอประมาณให้สมดุลนะให้มีภูมิคุ้มกันให้ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ มี มีผลกระทบที่ดีต่อคนรอบตัวและธรรมชาติแวดล้อมของเราด้วย
อ่า อ่าอ่า ครับ ธรรมชาติแวดล้อมของเรานี่คืออะไรอ่ะ
ครับอาจารย์
มันก็มีเรื่องไอ้สิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องบุคคลอื่นๆอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับอาจารย์
เรื่องอะไรพวกไอ้ไอ้ไอ้สิ่งแวดล้อมที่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 เราอยู่เรื่องพลังงาน
อืม
นะ เรื่องไอ้ ผลอะไรที่มากระทบกับเราเนี่ยคือสิ่งแวดล้อมของของของธรรมชาติจริงๆมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะแต่ภายในตัวเราเนี่ยที่เมื่อกี้เอ่อ เอ่อ ในรายการที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงว่าสำคัญที่อยู่ที่ตัวเราเองนะ
ครับผม อืม ครับอาจารย์ครับ
นะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้การฝึกตนเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะ
อาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์คิดว่าการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาใช้เนี่ยน่าจะ สามารถช่วยบรรเทาความผันผวนความวุ่นวายความยุ่งเหยิงหรือรับมือกับความสับสนต่างๆนี้ได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่าควรจะปลูกฝังลงไปในพื้นที่พื้นพื้นที่ใดของสังคมบ้างครับผม
ผมว่าทุกภาคส่วนนะ
อืมครับผม
นะตั้งแต่ใน ชีวิตประจำวันของครอบครัวเราตัวเราเอง
ครับอาจารย์
นะเริ่มต้นจากนั้นนะ
ครับอาจารย์
เข้าไปแล้วก็เราก็ แล้วก็ขยายผลออกไปในทุกภาคส่วน แต่ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือเราจะขยายผลได้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
ครับอาจารย์
นะได้คุณภาพ
ครับอาจารย์
นะ เราก็ต้องไป นำคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะอย่างยกตัวอย่างหน่วยงานข้าราชการต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือ
ครับ
ครูบาอาจารย์
อ๋อครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์ต้องต้องไปสอนเด็ก
สามารถสอนต่อได้ถ่ายทอดต่อได้
สอน หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะอันนี้อันนี้อันนี้เยอะมากนะหรือหน่วยงานพวกข้าราชการพวกทหารตำรวจนะข้าราชการต่างๆเอกชนนะ
อืม เอกชน ครับผม
แล้วมีอะไรอีกอะมี
ก็นักเรียนนักศึกษา
นักเรียนนักศึกษานี่คือ
ผ่านกลไกของครูบาอาจารย์อืม
ปาครูครูบาอาจารย์
อันนี้ก็คือจะครบกับทุกพื้นที่
ทุกพื้นที่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะขยายผลยังไงว่าให้ ให้ได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ย <laughs> ที่รู้เรื่องพวกนี้ก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญได้ละ
อืม
นะ
จริงๆเราไม่ต้องหวังผลสูงสุดขนาด
ก็เวเว
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ เออไม่ต้องไม่ต้อง
ขอให้มีความเข้าใจอย่างชัดเจน
เออ
แม่นยำและปฏิบัติได้จริงสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะโอเคแล้ว
เออ น่าน่าจะโอเค
ครับผม
เพราะเพราะประธานประธานมูลนิธิของเราบอกอย่างนั้นนะ
อ๋อครับผม
<laughs> ถ้าประธานมูลนิธิของเราเนี่ย
ครับ
แบบรับผิดชอบด้านนี้มากๆนะครับ
ท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
ครับครับครับ
ครับผม ท่านก็เคยให้ความคิดแนวคิดตรงนี้มาว่าแต่หลังจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยโมเมนตัมของสังคมมันจะเกิดแล้วก็จะทำซ้ำไปทำตามกันด้วยนะครับสังคมก็จะสามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางที่เราจะต้องการได้
อืม นะ
ครับทีนี้อาจารย์ครับในส่วนของไอ้เรื่องการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อรับมือกับปัญหาต่างๆในสังคมเนี่ยในส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยได้นำมาใช้ในรูปแบบไหนบ้างครับผม
โอ้ยผมใช้ในชีวิตประจำวันของผม
ครับอาจารย์
ผมดูแลร่างกายดูแลสุขภาพดูแลจิตใจผม
ครับ
โดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ยังไงครับอาจารย์
ใช้อย่างให้มันพอเพียง เวลาเวลาสมมุติว่ายกตัวอย่างออกกำลังกาย
ครับ
เราก็ออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอและให้มันพอดีพอเหมาะ
กับ
ใช่ไหมแล้วต้องเฝ้าสังเกตดูสำคัญที่สุดคือการเฝ้าสังเกตดูว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะ
อืม
และอีกอันหนึ่งคือจิตใจ <laughs> ก็เช่นเดียวกันนะเราจะทำไงให้ดูจิตใจเรานะเอ๊ะจิตใจเราใส่ใจไหมเราตั้งใจไหม
อืม อืม
เราสนใจเรื่องนี้ไหมเราตระหนักเรื่องนี้ดีมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเราถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้นะอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อืม แนวคิดของอาจารย์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นการดูแลความสมดุลแล้วก็ทั้งภายนอกแล้วก็ทั้งภายใน
ภายในนะ
อันนี้จะเป็นหลักเลยนะครับอาจารย์
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหลักเนี่ยคุณนพดลนี่ฉลาดมากเลยนะอย่างนี้จับได้ได้หมดเลยเลยเนี่ย
อืม <chuckles> ครับผมครับคือก็ในในแง่มุมของอาจารย์เนี่ยทางเราที่ได้ได้เชิญอาจารย์มาเนี่ยเนื่องจากอาจารย์เนี่ยก็มีความคิดความแนวคิดที่ เข้าใจในปรัชญาต่างๆ และการนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ก็ผมก็เลยจึงเอ่อเรียนเชิญอาจารย์มาแชร์ความรู้ในประเด็นนี้เกี่ยวกับพวกเรานะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะสรุปในในเรื่องนี้ให้ฟังไหมครับ
ก็ก็อยากให้ประชาชนไทยเนี่ยทุกคนในทุกหมู่เหล่านี้นะ
ครับอาจารย์
สามารถพึ่งตนเองได้ โดยผ่านการเรียนรู้
ครับอาจารย์
นะเรียนรู้และทำความเข้าใจนะทำให้การงานของเราการกระทำอะไรของเราเนี่ยนะให้สมบูรณ์ไม่ว่าการกินการอยู่การการไอออกกำลังกายนะแม้กระทั่งการหายใจเนี่ยถ้าหายใจให้ถูกต้องนี่ก็จะดีขึ้นเยอะนะ
อืม อืม
อย่างเนี้ยทำให้พวกนี้ร่างกายนะจิตใจนะจิตใจเราต้องจิตใจร่าเริงผ่องใส
ครับอาจารย์
นะสดชื่นเบิกเบิกบานหรือว่ามีกระหยิ่มใจอะไรเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเออแล้วก็อย่าเครียด
คิดบวก <laughs> ชื่อเหมือนชื่ออาจารย์ <laughs> ครับ
ผ่อนคลาย
ครับอาจารย์
นะ ในที่สุดเราก็จะมีสุขภาพจิตดี
ครับ
นะเสร็จแล้วเราต้องฝึกเรื่องคุณภาพของจิตให้ดีนะฝึกเรื่องสมรรถภาพของจิตให้ดีแล้วสุขภาพของจิตนะแบบคล้ายๆร่างกายเราเนี่ยก็เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ทั้งสามอย่างเนี่ยนะคุณทำให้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 มันดีนะเสร็จแล้วในที่สุดคือความรู้ความเข้าใจ
ครับอาจารย์
เพราะว่าทุกคนในเวลาจะทำอะไรมันต้องคิด
ครับ
ถ้าความรู้ความเข้าใจเราเป็นยังไงปุ๊บมันจะไปฝังอยู่ในตัว <laughs> อยู่ใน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 ชีวิตของเราเนี่ยในจิตสำนึกเราเนี่ย
จิตใต้สำนึกเราไหม ครับอาจารย์
มันทำให้เราติดเป็นนิสัย
ครับอาจารย์
ถ้าเราจิตสำนึกหรือว่าเราเก็บข้อมูลที่ดีไว้อย่างถูกต้องไว้
ครับ ครับ
เราก็ทำอะไรออกมาได้ถูกต้องแต่ถ้าเก็บไว้อย่างไม่ถูกต้องเราก็เป็นนิสัยของเราที่ไม่ดี
ครับ
<laughs> มันมีนิสัยดีกับนิสัยไม่ดี
ครับ
<laughs> ซึ่งมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ว่ามันมันเก็บอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าเราระลึกได้ว่าโอ้เอ๊ะของเรานี่มันไม่ถูกเนี่ย
ครับอาจารย์ อือฮึ
เอ๊ะเราจะปรับตัวเรายังไงให้ให้มีการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงมามาแล้วว่าจะทำเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะ
ครับผม
อันนี้อันนี้ก็คือมาถึงไอ้คือความผันผวนในร่างกายของเราในจิตใจของเรา
คือหมั่นตรวจสอบ
<laughs> นะนะ
หมั่นตรวจสอบอย่างมีสติไหมอาจารย์
วูวูก้าในตัวของเรา
เข้ามาตัว เข้าไปอยู่ในตัวเราด้วย
<laughs> ในตัวเพราะว่าเราต้องไปสัม
ครับ
สัมพันธ์กับส่วนอื่นๆภายนอกใช่ไหมตัวเราเองเนี่ยนะอันนี้
สมกับอาจารย์ที่บอกเลยนะครับว่าเป็นจริงๆเป็นเรื่องของธรรมชาติคือธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ในตั้งแต่ระดับมหภาคจนไปถึงจุลภาครวมไปถึงภายนอกและภายในตัวเราด้วยนะครับ
เออ อืม นี่ความจริงเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ดอกเตอร์กระหยิ่ม ศานต์ตระกูลมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาของทางรายการก็ได้หมดลงพอดีนะครับ พบกับรายการคิดดีสังคมดีได้ใหม่ ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ และสื่อออนไลน์ของทางสถานีทุกช่องทางสำหรับวันนี้ผมนพดลรัตนแสงหิรัญและอาจารย์กระหยิ่ม ศานต์ตระกูลต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ